ถ่ายวิดีโอจะกด
กดแล้วจ้ะ
พอถอดแล้วมันไม่มีหูลูกไม่ต้องถอด อย่าไปถอดนะลูก
ถามว่าอะไรพ่อจ๋า
เจ็บไหมลูก
พอถึงอะไรด้วย
อ่ะกินข้าว นะ ตั้งกินข้าวอยู่ มาไล่พี่โต้ง
อืม
กินมาไฟ ตอนนี้กำลังกินข้าวกับส้มตำ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บหวานมาก เป็นไงอยู่ผลสบายดี
พี่สวัสดี
อยู่พี่สบายดี อยู่ผลสบายดีบอกบังลา
จ๋า
อยู่พี่ ปีกายนี่54ปีนี้พ่อจอ55ได้ลูก
อืม
มันคือเขาครับ
อืม
พ่อกับแม่ก็ได้เพิ่มมาอีกคนละปี
อืม
แล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆแหละบังลา
เอาสายคือว่าสิถามขาย
<laughs> ไอ้น้องนิ่งไปเลาะทั่วประเทศก่อนวันไหนเขามี อายุแบ่งขายอ่ะ เขารับถืออายุแบ่งขาย เสียไปขาย ตอนนี้มันได้66ก็จะแบ่งขายจัก20-30 ปีประมาณนั้นนะ
ขายไปเลยไม่ขาด
บ่ขายเบิดแล้วอ่ะ อายุยังหน่อยพอได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้กัน ตำหุงแซ่บๆบังลามึงเถอะคือตำหุง
หวานดิบ
อันนี้หวาน
อืม ตำบักหุ่ง
ไก่ย่าง
กับไก่ย่าง
อ่านยังไก่
วิเชียรบุรี
ไก่ย่างพ่อแมงก้อยหมุนก้อยหมุนสมหวัง
กันหมุนสมหวังอร่อยเลยบังลามั้ง ใกล้สิได้ มากินส้มตำบ้านเฮาแล้ว
อร่อยฮะ
นี่บกี้เคล่า
กินแครอทตามญี่ปุ่นไปก่อน
ตอนนี้กินแครอท
จะโชว์ลีลาการกินให้ดู
มากินของมา
เอาเลยตามสบายกลับเลยเด้อยาย
เอ้า
อ้าวกลับยังไง
เขาจะไปกรุงเทพแม่
อืม
ฮะ
นะ
ใครจะเป็นสิ
นี่
เอาเขียนไปมันเสร็จแล้ว
แก๊งนี่หมดเลย
มันมีธุระน้ำหวยแมวอยู่
จะไปพักก่อน
เออเอาไป
มื้ออื่นก็มีธุระ
เบิดทุกคนบ่ที่ไป
เบิดเลย
เอ้าบักไฟให้เพื่อนหลานเด้อให้เพื่อนหลาน
โอ้ยเต็มคันรถ
พร้อมยัง
มีดกับมันนั่นเอาไว้
จะกินแค่นี้นะคะ
ตาเด้อมีดกับ